สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมช่องของหนุ่มบ้านนาและสาวบ้านนอกจ้ะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อพี่น้อง ในคลิปนี้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกสิมาแบ่งปันสูตร เมนูกาแฟฟองเด้อพี่น้อง ถูกใจคอกาแฟแน่นอนเลยจ้ะนุ่มละมุนลิ้นเด้อพี่น้อง เวลาดื่มหรือว่ากินเข้าไป ช่วยเพิ่มมูลค่าของน้ำดื่มของเฮาจ้ะพี่น้อง วิธีการทำแสนง่ายดายเลยพี่น้อง ไปเบิ่งส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันเลยจ้า มาลงมือทำเลยจ้ะพี่น้อง เริ่มต้นกันที่กาแฟเนาะพี่น้อง ก็ใส่กาแฟผงคั่วบดยี่ห้อทั่วๆไปตามท้องตลาดละจ้ะ ยี่ห้อใดก็ได้พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องกาแฟเฮาก็สิใส่อยู่4ช้อนชาจ้ะทั้งหมด มักขมก็ใส่ลงไปเด้อพี่น้อง แต่อันนี้ก็ขมนิดๆเด้อพี่น้อง ขมอยู่แต่ก็บ่ขมหลายจ้ะ กาแฟ4ช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวจ้ะพี่น้อง มักทรายขาวก็ใส่ได้เด้อพี่น้องน้ำตาล หรือว่าทรายแดงก็ใส่ได้จ้ะ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้อง ปริมาณน้ำตาลทั้งหมดจะใส่อยู่ที่8ช้อนชาจ้ะ คันมักหวานก็ใส่10เด้อพี่น้อง ใส่10ช้อนชา8ช้อนชานี่ก็คือสิบ่หวานหลายจ้ะ หวานน้อย จากนั้นจะเติมน้ำลงไปจ้ะ น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำเย็นเด้อพี่น้อง น้ำเย็น อัตราส่วนผสมจ้ะ จะใส่ปริมาณน้ำทั้งหมด30 ml เด้อพี่น้อง 30 ml เกินนิดหน่อยพี่น้องเทออกก่อน 30 ml จากนั้นเราสิมาตีฟองเด้อพี่น้อง ด้วยเครื่องตีฟองนมจะเลือกใส่หัวตีตะกร้อเด้อพี่น้อง อันดับแรกก็เปิดค่อยๆกันเด้อพี่น้อง เกียร์1ก่อน พอสักพักก็เกียร์2พี่น้อง พอเริ่มน้ำตาลเริ่มละลายแล้วก็ใส่เกียร์3โลดจ้ะ มีความแรงระดับ1 2 3เด้อพี่น้อง ค่อยๆเปิดทีละลำดับ คันเปิดระดับ3ไปเลยก็คือตั้งแต่เทื่อแรกมันก็สิกระเด็นเนาะพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็หนุ่มบ้านนาก็ใส่เกียร์3แล้วพี่น้อง ก็คือระดับไฮเด้อพี่น้อง เว้าภาษาอันแบบเข้าใจง่ายก็คือเกียร์3นั่นล่ะพี่น้อง เบอร์3 นี่จ้ะ นี่เปิดอยู่ที่เบอร์3เด้อพี่น้อง ความแรง ตอนนี้มันก็ยังบ่ข้นปานใดพี่น้องก็สิเหลวๆเป็นน้ำแหน่ ก็สิปั่นไปสักพักพี่น้องก็ใช้เวลาแหน่ ประมาณ5นาทีขึ้นจ้ะ เพื่อส่วนผสมสิเข้ากันแล้วก็ตีจน
เอาน้ำส้มปั่นแก้วหนึ่งจ้ะ
มันตั้งยอดพี่น้อง
ดังมาค่ะจ้า
ก็รู้สึกว่าเริ่มได้แล้วพี่น้อง ตั้งยอดแล้ว ก็ถือว่า กาแฟฟองของเราก็ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง หอมละมุนลิ้นเด้อพี่น้อง ขมบ่หลาย ขมกำลังดีจ้ะ หวานหน่อยๆนี่พี่น้อง
โอเคได้แล้ว
ถือว่าใช้ได้แล้วจ้ะ ส่วนผสมตั้งยอด เหนียวข้น ฟองนุ่ม
ครับคุณครับ
เดี๋ยวมาตวงน้ำแข็งกันจ้ะ เพื่อนๆจะตวงด้วยแก้ว 16 ออนซ์ 20 ออนซ์ 18 ออนซ์ หรือไม่ก็ 22 ออนซ์ ได้เบิดเลยพี่น้อง ได้ทุกขนาด จากนั้นจะเติมนมลงไปเด้อจ้ะ นมก็เลือกรสชาติตามชอบเลยพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นรสจืด รสหวาน รสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต แล้วแต่เพื่อนๆสินำมาใส่เด้อจ้ะ อัตราส่วนอยู่ที่6ออนซ์จ้ะ 6 ออนซ์เทใส่แก้วขนาด 20 ออนซ์ มันจะเต็มแก้วพอดีพี่น้อง
น้ำคนมันเก็บได้เลยลองดูได้นะ ผมมีไอที
20 ออนซ์เต็มแก้วพอดี
ไม่ต้องเก็บได้ไม่ได้
ได้
แล้วก็เอากาแฟฟองที่เราทำเสร็จพี่น้อง เทตกแต่งหน้าแก้วเลยจ้ะ
กาแฟฟองเกาหลีใส่
เกลี่ยให้ทั่วแก้วแล้วพี่น้อง แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เมนูกาแฟฟอง ทำกินทำขายได้จ้ะ ทำแสนง่ายพี่น้อง แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า